สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม ทาง Channel YouTube เจอกันทุกวันนะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับถ้า วันไหนไม่ได้ทำก็จะบอกก่อนนะครับผม อายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Channel ครูเอกนะครับแล้วก็ชั้นเรียนเลขพยากรณ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลิงก์นะครับไปที่ชั้นเรียนก่อนนะครับ โอเค อุ้ย กดผิด <laughs> ขออภัยครับทุกคน อ่ะ โอเคนะครับ เลขที่จะรีวิวกันในวันนี้นะครับ เป็นเลข สี่สี่หนึ่งห้า เนาะ สี่สี่หนึ่งห้า นะครับครูตั้งชื่อว่าเชื่อมโยงหลักการนะครับ เป็นเลขที่ขอเข้ามาทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ ก็ คือทางชั้นเรียนเนี่ยจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า อยู่ในชั้นเรียนเนี่ยผมจะ คือไม่ต้องรอลำดับอะนึกออกใช่ไหมครับผมจะลำดับเรียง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 เวลาที่ขอกันมาทางเพจหรือ channel YouTube ผมจะเรียงเรียงเรียงใครขอเข้ามานะครับแต่ถ้าเป็นทาง ชั้นเรียนขอเข้ามาผมก็จะแทรกให้ซึ่งใครอยากอยู่ในชั้นเรียนต้องสมัครเรียนก่อนนะครับผม อ่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่รับนะแต่ส่วนใหญ่ก็สมัครกันเข้ามาก่อนก็มี <laughs> นะครับอ่ะโอเค สี่สี่หนึ่งห้า นะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนที่จะเข้าสู่การรีวิวนะครับพื้นฐานของเลขนี้นะครับมาจากเลขคู่สามคู่ด้วยกันนะก็จะมี ซี ซี นะครับ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แล้วก็ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับเลขทั้งสามคู่ครูเอกทำรีวิวที่เป็นพื้นฐานของเลขคู่ไว้แล้วนะครับกลับไปชมกันได้นะครับหรือถ้าใครต้องการจะดูที่เลขสามตัวนะครับกลับไปดูที่เลข หนึ่ง ซี ซี สี่ สี่ หนึ่ง แล้วก็ สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง นะไอ้ห้า หนึ่ง สี่ นะครับครูเอกก็ทำเลขกลุ่มสามตัวไว้แล้วเช่นกันนะครับ แจ้งจริงๆก็แจ้งตลอดเกือบเกือบแทบทุกคลิปนะครับว่าถ้าเป็นเลขคู่นะครับแล้วก็เลขกลุ่มนะเลขคู่แล้วก็เลขกลุ่ม สองตัวสามตัวเนี่ยครูเอกจะใช้การทำนายแบบภาพรวมคือเลขมันจะสลับกันได้นะครับก็หมายถึงว่าก็จะสลับกันไปมาหน้าหลังก็จะออกมา ประมาณมีความคล้ายคลึงกันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะครูเอกก็โอเคก็ถือว่ามันหยวนๆไปแล้วกันแต่ถ้าเป็นเลขกลุ่มสี่ตัวนะครับที่เรากำลังชมรีวิวกันอยู่นี้ถ้าเป็นกลุ่มสี่ตัวครูเอกจะใช้วิธีอ่านเป็นตามตำแหน่ง ในการอธิบายรีวิวซึ่งก็จะแบ่งเป็นโซนหน้ากับโซนหลังนะครับซึ่งโซนหน้าก็จะมีสี่ตัวท้ายนะครับก็เป็นถ้าเป็นโซนหลังก็คือหลังจากศูนย์หก ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้าครูเอกก็จะเรียงต่อจากศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้าก็เป็นสี่ตัวด้านหน้านะครับ ด้านหน้าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกภาพรวมการใครเข้ามาหาอะไรพวกนี้แล้วก็การแต่งตัวแล้วก็บุคลิกภาพนะครับในการวางตัวต่างๆส่วนท่านสี่ตัวท้ายก็เป็นแนวคิดแล้วก็พื้นฐานของการปฏิบัติว่าเขาทำอะไรบ้างในเวลาที่เขาที่ที่เขาทำจริงๆอ่ะเวลาคิดแล้วก็ทำเขาทำอะไรประมาณไหน นะครับถ้าพอเข้าใจแล้วก็เข้าไปเลยนะครับส่วนเออเมื่อเช้าเนี่ยนะครับมีคนถามเข้ามาว่าถ้าตำแหน่งมันเลื่อนสักตำแหน่งนึงเนี่ย เอ๊ะมันจะมองได้ไหมก็คือถ้าเลื่อนแค่ตำแหน่งเดียวผมมองว่าก็จะมีความคล้ายนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะ มี ผิดไปบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าหยวนๆแล้วกันนะครับเพราะว่าครูเอกก็ขอทำแค่หน้ากับหลังก็พออาจจะไม่ได้ทำขยับทุกตำแหน่งนะถ้าถ้าขยับแบบนั้นคงต้องมาเรียนนะมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่งงว่าจะมีมีตารางให้สำหรับชั้นเรียนนะครับผมอ่ะโอเค มาเข้าสู่การรีวิวกันนะครับ สี่สี่หนึ่งห้า คุยตั้งชื่อว่าเชื่อมโยงหลักการก็แน่นอนอ่ะก็ไปโดดเด่นที่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราคุยด้านหลังกันก่อนเลยเลขห้านะครับเมื่อวานนี้เราก็คุยกันเลขห้าท้ายนะครับจุดเด่นของเขาคือเป็นคนที่พินิจพิเคราะห์คิดอะไรเป็นลำดับเป็นขั้นตอน นะครับแล้วก็เปิดรับฟังความคิดเห็นก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะครับแต่ เมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจแล้วนะครับหรือว่ามีแนวทางนั้นแล้วเขามักจะยึดมั่นในแนวทางนั้นอยู่พอสมควร นะครับก็จะเปลี่ยนแปลงอะไรค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่าเปิดรับมาแล้วรู้สึกว่าคล้ายๆกับตกผลึกแล้วว่าโอเคแบบนี้โอเคแล้วล่ะ เขาก็จะจำสิ่งนั้นไปก่อนคือเรียนรู้ที่จะเออเก็บความรู้ที่ตัวเองมีไว้ประสบการณ์นะไว้กับตัวหน่อยว่าเออแล้วพอจะมีเหตุผลที่จะเปลี่ยนแปลงคนเลขห้าท้ายนะครับมันก็ต้องอาศัยการที่แบบว่าอธิบายกันแบบหรือไม่ก็ทำให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ เขาถึงจะยอมเปลี่ยนแปลงนะข้อเด่นข้อด้อยก็อยู่ประมาณนี้ นะครับแต่ข้อดีก็อย่างที่บอกไปเขาเวลาคิดทำอะไรก็จะพิจารณาก่อนจะไม่บุ่มบามนะครับเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเป็นเลขที่นำไปสู่การมีสติได้ง่ายซึ่งครูเอกบอกทุกแค่ทุกคลิปเลยถ้ามีเลขห้าท้ายเนี่ยมันไม่ใช่เลขสตินะเลขห้ามันหมายถึงเลขที่ มีแนวทางไปสู่การมีสติได้ง่าย นะครับผมอ่ะโอเคตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขหนึ่ง ส่วนตัวเนี่ยครูเอกเป็นคนที่ชอบเลขหนึ่งห้าท้ายนะเพราะว่าสังเกตจากแรกๆที่ไม่ได้ดูเรื่องตำแหน่งเจาะลึกเนี่ยเราสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็มีเลขนี้เยอะเหมือนกันนะครับที่เป็นแนวของเบอร์มงคลนะ ส่วนแนวไม่มงคลเนี่ยครูเอกเจอก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นแนวมงคลส่วนใหญ่จะเจอหนึ่งห้าท้ายนี่แหละ ซึ่งเป็นเลขที่ออกจะนอกกระแสนิดๆนะแต่ที่เราสัมผัสได้หรือว่าเราเคยเห็นมาก่อนหนึ่งห้าท้ายมันมาจะเป็นเพราะเขาเป็นคนแนวที่แบบว่าพอเขาเป็นคนที่คิดวิเคราะห์หรือว่าลำดับขั้นตอนอะไรมาแล้วเขามักจะทำสิ่งที่เขาลำดับไว้อะอยู่ในหัวหรือใช้ความรู้นะในตัวเองเนี่ย ได้อย่าง แน่วแน่ชัดเจน เขาเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไร แล้วก็ไอ้รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงกับกับตัวเองว่าจะต้องจัดการกับเรื่องต่อไปที่ปัญหาที่เข้ามาได้ยังไง เขามีความแบบ แน่วแน่มากที่จะแบบเออจะแก้นู่นนี่นั่นนั่นเขาถึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะอธิบายคนได้เก่ง ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับกลุ่มนี้อีกหนึ่งอีกเลขหนึ่งที่มันสามารถอธิบายคนภายนอกได้เก่งก็คือเป็นเลขสี่ ยิ่งแค่หนึ่งห้าธรรมดาเนี่ยก็มีรูปแบบมีวิธีการจัดการหรือการนำเสนอหรือว่าการวางแนวความคิดการตัดสินใจอะไร ดูน่าเชื่อถืออยู่แล้ว ยิ่งมีเลขสี่เขายิ่งอธิบายเป็นด้วย เขาจะทำสิ่งนั้นได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวคือถ่ายทอดความรู้หรือว่าถ่ายทอดสิ่งที่เขาจะต้องการนำเสนอกับคนอื่นนะเขาทำได้เก่ง นะครับ เป็นคนที่มีลำดับขั้นตอนในการคิดมีแนวทางชัดเจน แล้วก็ สามารถเชื่อมโยงสิ่งที่จะ ถ่ายทอดความรู้ความคิดตัวเองเนี่ยลงไปสู่การกระทำได้ดี ซึ่งพื้นฐานของการกระทำของเลขนี้นะครับ ก็คือเลขสี่ เลขสี่เนี่ยส่วนใหญ่เน้นของการเชื่อมโยงต่างๆ เน้นของการ เรื่องราวต่างๆนะครับ <coughs> คือทำงานแบบมี connection นะเขาชอบเขาชอบทำงานกับคนอื่นที่มีลักษณะแบบทำงานร่วมกับคน ทำงานร่วมกับอาจจะไม่ใช่คนก็ได้อาจจะแต่มันไม่ใช่ผีนะอย่าไปคิดมากนะครับ <laughs> อาจจะทำงานร่วมกับเอ่อการใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆนะครับ หรือจะเป็นหนังสือก็ได้ อุปกรณ์สื่อสารพวกเทคโนโลยีเขาจะทำได้ดี เพราะงั้นงานเขาอาจจะเหมาะกับการที่ เตรียมงานหรือการที่จะต้องไปสร้าง connection กับที่อื่นรวมไปถึงงานขายก็ได้นะ สี่สี่หนึ่งห้า ท้ายเนี่ย นะครับ คือ หลักเกณฑ์วิธีการคิดของเขาสามารถถ่ายทอดให้คนอื่น เข้าใจได้ดี ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับพวกวิชาการ งานที่เกี่ยวกับพวกกับการเรียนรู้หรือพวกนักรงนักเรียนอะไรพวกเนี้ย นี่ถือว่าสามารถตอบโจทย์ในการที่สมมุติว่าไปเรียนหนังสือมาแล้วจะไปสอบทำข้อสอบเนี่ย เขาก็รู้ว่าควรจะเอาไปทำตรงไหนอะไรยังไง เขาเป็นคนที่ถ่ายทอดสิ่งที่เรียนรู้มาได้เก่งประมาณนี้ อันนี้ผมไม่ได้ฟิกที่ว่าคือแค่นักเรียนนะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานอื่นสมมติผมชอบยกตัวอย่างอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับพวกนักเรียนวิชาการเนี่ย อย่างเช่นงานขายอย่างเงี้ย เขาก็รู้ว่าเขาควรที่จะ ขายยังไง ขายของชิ้นเนี้ยขายรถเนี่ยเขาก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของรถที่แบบเออดูน่าเชื่อถืออยู่ แล้วเขาจะรู้ว่าเออรถคันเนี้ย จะต้องมีเอกลักษณ์ประมาณนี้ประมาณนี้เขาก็ถ่ายทอดอะไรได้เก่ง นะครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับ แต่จุดด้อยก็คือบางทีด้วยความที่เขามีความสามารถสูงและสามารถตัดสินใจอะไรได้เองเนี่ย อาจจะมีอาการที่ผมพูดแรกๆเลขห้าท้าย มันจะมีอาการหัวแข็งบ้าง ยึดติดยึดมั่นบ้าง คุณถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงคนเลขเนี่ยคุณต้อง มีเหตุผลที่มากพอสมควร นะครับผมอ๋ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเลขกลุ่มนี้มันเป็นเลขที่มันไม่มีแนวทางที่แบบจริงจัง หมายถึงว่า ทำงานที่มันหนักๆอ่ะ อาจจะไม่เด่นเน้นการเชื่อมโยงประสานงานต่างๆถ้าเกินเจองานใหญ่งานยักษ์งานเนี่ยจะค่อยๆทำจะไม่ได้แบบว่าทำให้มัน ได้ทีละเยอะๆจะไม่ได้เก่งแบบแบบทำได้ทีเยอะๆแต่เป็นลักษณะของการค่อยๆเชื่อมโยงแนวความคิดวิธีการหรือว่าการถ่ายทอดต่างๆจะเป็นเด่นเรื่องนั้นนะครับผม อ่ะนี่คือส่วนท้ายส่วนหน้าครับดูไม่ยากเป็นคนที่เข้าเข้ากับคนง่าย เข้ากับสังคมง่ายยิ้มง่ายสนุกเป็นคนที่เข้าข้อสี่ สี่ หนึ่งอ่ะอยู่ด้านหน้าเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าพอได้สัมผัสหรือได้คุยกันเขาเป็นคนที่ถึงจะยิ้มถึงจะยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรก็ตามนะแต่เวลาที่เอ่อเข้าไปคุยกับเขาเขาจะเป็นคนที่วางตัวดีพอสมควร ดูสุขุมนะครับเออดูข้างหน้ายิ้มยิ้มเหมือนกับแบบเป็นพวก เหมือนประชาสัมพันธ์ที่ดูมีแบบ คนที่เป็นนักประชาสัมพันธ์อะนะครับหรือคนที่ทำข่าวทำวิทยุอะไรพวกเนี้ยคือเวลาเราเห็นเขาพูดเขายิ้มแย้มแจ่มใสแต่เวลาเราถามหาเหตุผลหรือถามหาอะไรที่มันดูมีหลักมีเกณฑ์นะเขาก็ตอบได้ดีไงเขาจะไม่ใช่แค่สนุกสนานไปเรื่อย นึกออกไหมครับก็เป็นบุคลิกดูน่าเชื่อถือแต่งตัวดีครับแต่งตัวสะอาดเรียบร้อยดีนะครับถ้าเป็นด้านหน้านะ อ่าโอเคถ้าถ้าตรงแนวของใครนะก็ลองพิจารณาดูว่าดีไหมแต่ถ้าพูดไปถึงในเชิงของ อ่าเลขเสน่ห์สายเสน่ห์อ่อนหวานน่ารักอะไรขนาดนั้นคงไม่ใช่นะครับคงไม่ใช่ ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะสำหรับแถวหน้าๆนะครับ อ่ะโอเคเรื่องต่อไปแล้วกันก็คือเรื่องของการเงินนะครับ เอ่อเขาเป็นคนที่หาเงินได้เรื่อยๆหาเงินตามความสามารถของเขาเป็นเลขที่โดดเด่นเรื่องของการทำงานถ้าขยันทำงานการเงินก็ต้องมาตามนั้นนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นคนหาเงินได้หวือหวาอะไรแต่ก็หาได้เรื่อยๆเรื่องการหานะถ้าเต็มสิบให้สักเจ็ดให้สักหกสักเจ็ดประมาณนี้นะครับอาจจะไม่สูงมากครับแต่คือก็ไม่ได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการจัดการการเงินผมมองว่าเขาจัดการเงินได้ดีระดับหนึ่งนะ ก็คือจะใช้จ่ายจะอะไรก็มักจะมองก่อนว่ามันคุ้มกับที่ตัวเองใช้หรือเปล่า นะครับเรื่องของการ บริหารจัดการการเงินเต็มสิบก็ให้สักแปดนะครับก็ภาพรวมก็ประมาณเจ็ดถึงแปดนะครับไม่ไม่ได้ไปไกลมากก็ไม่ได้เสียหายอะไรคือมันก็ไม่ใช่เลขของความฟุ่มเฟือยอะไรขนาดนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่จ่ายเลยนะครับก็มีจ่ายบ้างนะครับผมสำหรับเรื่องการเงินก็พิจารณาดูสำหรับในกลุ่มนี้นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบการสื่อสารจะมากกว่าการที่ จะเงียบจะแบบเขินอายอะไรเนี้ยไม่ค่อยก็คือเวลาจะรักใครหรือจะจีบใครแล้วก็คุยกันเลยให้กันเข้าใจให้มันรู้เรื่องนะครับ <laughs> เออรักก็บอกกันตรงๆคุยก็คุยก็บอกกันตรงๆว่าเออชอบเธอไม่ชอบเธออะไรเงี้ยค่อนข้างจะเปิดเผยนะครับไม่ค่อยเป็นคนที่แบบปิดกั้นอะไรเท่าไหร่นะ ก็เลยบางคนก็เลยมองว่าเอ้ยเหมือนบางที ผมเคยเจอคลิปหนึ่งอ่ะ เป็นคลิปเรียวของ Facebook หรือน่าจะเป็น TikTok เนี่ยที่มันเป็น รูปของน้องสักคนหนึ่งที่ถ่ายคู่กับคุณอ่า อะไรนะ อ่า ผมจำชื่อไม่ได้แล้วที่เขาพูดว่าเออเวลาจะจีบเราประมาณว่าผมจำชื่อไม่ได้แล้วจะจีบเราอ่ะ ต้องงี้งี้คือครูพูดไปหมดเลยอ่ะโอเคถ้ารับได้ไหมถ้ารับได้เดี๋ยววันนี้ก็เป็นแฟนกันเลยอะไรเงี้ย เอออาจจะเชิงประมาณนั้นนะ นะครับอ่ะพอดีเลยฉันถามว่าเลขสี่สี่ต้องระวังเรื่องการใช้คำพูดหรือเปล่าจริงๆมันต้องระวังอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าในกลุ่มนี้มันมีหนึ่งห้าด้วยเพราะนั้นเวลาที่เขาจะพูดอะไรมันจะดูข้อแรกก็คือมันอาจจะดูพูดตรงๆแต่ถ้าพูดแต่การพูดนั้นอาจจะมีการกลั่นกรองมาแล้วว่าเออจะพูดหรือไม่พูดดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดอาการดีๆเนี่ย อาการดีๆเนี่ยการพูดจาของคนเลขเนี่ย ก็มักจะเป็นคนที่สื่อสารอะไรได้เข้าใจง่าย แต่ถ้าอาการไม่ดีคืออาจจะหมายถึงการพูดน้ำท่วมทุ่งก็ได้ก็พูดไปเรื่อยอ่ะ มันก็มีบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องระวังอีกนะ <laughs> คือมันคือเลขมันมีสองทางอยู่แล้วแหละคือผมบอกแทบทุกคลิปว่าเลขมันมีสองทางคนกำหนดด้วยเป็นเราอย่าปล่อยตัวไปว่าเอ้ยถ้ามีเลขนี้นะหมายบางทีนะบางบางทีคนแบบว่าลูกฉันไม่พูดเลยฉันก็เอาเลขนี้ไปใส่ให้ลูกคราวนี้พูดไม่หยุดเลยคือเลขมันก็ทำหน้าที่ของมันนะนึกออกใช่ไหมแต่บางทีบางคนใส่ไปก็เลขลูกก็ไม่พูดเพราะยังไงก็ธรรมชาติก็ไม่บางคนนะ ก็มีพูดไม่หยุดบางคนก็ไม่พูดเลย กลายเป็นสื่อสารอย่างอื่นแทนซึ่งบางทีผู้ปกครองก็งงเอ๊ะ บอกว่าเลขนี้เป็นเลขการแบบการพูดไม่ใช่เหรอทำไมลูกยังยังไม่พูดเหมือนเดิมแต่เขาวิธีการสื่อสารก็อาจจะแบบทำอย่างอื่นเช่นเออจับมงจับมือทำสัญลักษณ์อะไรพวกนี้นึกออกใช่ไหมเออมันก็จะมันอาจจะไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียวเพราะสี่มันไม่ใช่การพูดโดยตรงอย่างเดียวนะ มันแค่อ่ามันเป็นการสื่อสารไงอาจจะเป็นวิธีอื่นก็ได้ นะครับเราไม่ต้องไปฟิกมันมากนะครับสำหรับเรื่องของเลขสี่อ่ะ เพราะสี่เพราะเป็นพาณิชย์ดาวพาณิชย์ด้วยซ้ำมันไม่ใช่ดาวดาววาจานึกออกใช่ไหมเออมันมันมันเป็นการเชื่อมโยงอ่ะซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจว่ามันต้องเป็นเฉพาะเรื่อง เรื่องการพูดอย่างเดียวนะครับอ่ะ โอเคเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของอ่าเมื่อกี้ยังพูดถึงเรื่องของความรักนะเรื่องความรักก็ สำหรับผมอ่ะพูดค้างไว้ใช่ไหมครับสำหรับผมก็หมายถึงว่า ถ้าเป็น ถ้าเราชอบในสไตล์ที่แบบเปิดเผยก็โอเคแต่ถ้าเราไม่ได้ชอบสไตล์นี้ก็ อาจจะแบบเออเนี่ย อาจจะแบบชอบแบบเออค่อยๆทำแบบชอบเน้นแนวปฏิบัติไม่ชอบพูดนะก็ก็อีกเรื่องนึง <laughs> นะครับอันนี้มันกลุ่มนี้มันเน้นการพูดจางั้นเนี่ยอะไรคุยเข้าใจอาจจะไม่ดูดูอาจจะไม่โรแมนติกเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าเจอคนที่ใช่เจอที่ลงตัวถามว่าก็รักกันดีนะครับเพราะว่าหนึ่งห้าเนี่ยผมมองว่าเป็นคนที่เล็งแล้วเราอะคนเนี้ยจะต้องเป็นรูปแบบที่ เราชอบแล้วอะไรเงี้ยพิจารณาแล้วอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดได้เป็นได้คบใครอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดคบนะก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ยาวๆแต่ถ้าไม่ได้คบอะไรจะจีบอะไรมันก็จะอยู่ยากนิดนึง นะครับผมอ่ะ โอเคน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถทิ้งข้อคำถามไว้ได้ทาง อ่า ลิงก์ด้านล่างนะครับ คลิปด้านล่างฟังข้อความด้านล่างทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ทาง Channel YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำหรับสุดสัปดาห์นี้นะครับ จริงๆพรุ่งนี้มันเป็น วันอะไรนะ เป็นวันหยุดชดเชยจริงๆพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์แต่มันมีวันหยุดนะครับหยุดยาวเลยว่าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเขาก็หยุดให้อีกเนาะผมก็หยุดยาวเลย ก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับวัน ถึงพุธเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> โรงเรียนผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel ครูเอกด้วยนะครับ แล้วพบกันใน คลิปถัดไป พรุ่งนี้นะครับ ทางชั้นเรียนจะ รีวิวตอนเช้าๆนะครับสายๆสิบโมงนะครับ ก็เป็นวันหยุดเนาะ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ